อ่ะ ดูสูตรต่อมานะทำตัวรูปสัทฐานังนะแต่ว่า จะมีการนี่อยู่ ใช้สูตรใหม่ครับ ถ้าเป็นสูตร ตัดนะครับ สัตถุ นัต ตัญจะนะ ใส่สุเตนะกับโหติมานะตรงนี้ท่าน รวบรวม ย่อใจความของสูตร อตังอันว่า ความเป็นอะ อตังอันว่าความเป็นอะ อตังอันว่าความเป็นอะ สัทธาทิยันตสะแห่งสระ ที่สุด ของศัพท์มีสัตถุเป็นต้น โหติย่อมมี นางวิหิในที่นางวิพัฒน์ว่าบ้าง สุเตนะด้วยสูตรอิติว่าสัตถุนัตตัญจะ น่าเลยนะ ประมาณ ดูอีกที มึน เริ่มมึนแล้วจะจบแล้วนี่ กี่สูตรเนี่ย สองสูตรเอง จบแน่นอนนะ20 นาทีอตังครับเอาแปลใหม่รอบหนึ่งอตังอันว่าความเป็นอะ อตังอันว่าความเป็นอะ สัทธาทยันตสะแห่งสระที่สุดของศัพท์มีสัตถุเป็นต้น แห่งสระที่สุดของศัพท์มีสัตถุเป็นต้น ตรงนี้เป็นสมาสนะ จะมี สัทธะ แปลว่าศัพท์ ลบไปนะ แห่งสระที่สุดของศัพท์มีสัตถุเป็นต้น ใครดูไม่ทันอ่ะเดี๋ยวไปดูในหนังสือของ อาจารย์สมปองอ่ะที่เล่มแปลน่ะ เวลาเราฝึกแปลนะครับฝึกแปลแต่มันไม่เยอะเฉย โหติย่อมมีนางมหิในที่นางวิพัฒน์ว่าบ้าง สุเตนะด้วยสุอิติว่าสัตถุนัตตัญจะ สัตถุนัตตัญจะคือแปลง อูเป็นอะครับ อะ มันมี นานัง นานัง นานังเนี่ย ที่แปลงบ้างไม่แปลงบ้าง นาน่ะแปลงบ้างไม่แปลงบ้างนะ นางก็ แปลงบ้างไม่แปลงบ้าง ส่วนศาสตร์เนี่ยไม่มีเลย ที่เหลือ นอกจาก สิ มีการแปลงเป็นอาระ กำหนดได้ยัง นานังแปลงบ้างไม่แปลงบ้าง ดูทหรณ์ แล้วก็สะไม่มี ที่เหลือนอกจากสิแปลงเป็นอาระ ให้ไปดูใน ธรรมดาเพราะฉะนั้นเวลาดูหนังสือครับฝึกดูพระธรรมดาด้วยดู ทหรณ์เราจะเข้าใจ ตัวเนี้ย คนไม่เคยเรียนบาลีผมบอกเลยครับมึนครับ มึนแต่ว่า ดูนี้ไปก่อนเดี๋ยวพาไปดูรู้สึกที่ง่าย พอแต่ระดับความยากความง่าย นะ เริ่มใหญ่กว่าเยอะ นิดเดียว เรียนอ่ะเนื้อหามันน้อยอันนี้เนื้อหาเยอะกว่า ได้แล้วนะสรุปแล้วคือแปลงอูเป็นอะครับในที่นางวิพัฒน์ไม่แปลงเป็นอาระนะ ถ้าเป็นอาระก็ตัวนี้นะวาศัพท์นะ วาศัพท์มันตามมาใช่ไหม ตามมาจากสูตรว่า วานังมหินะครับอาตัดบทก่อนนี่คือบท เร็ว แน่ใจ ให้ตอบใหม่ มีสามบท สัตถุโน มันมีตัดไปเหมือนกันนะ ของลูกศิษย์ก็เป็นสัตถุนัง สัตถุนังอัตตังแล้วก็จัก ของคัมภีร์นี้เป็นสัตถุโนครับแค่เป็นเอกวจนะ อันนี้แหละผมไปดูตัวนี้แหละสัตถุนังเนี่ย ใช่ไหม เป็นสัตถุโน อัตตัง แล้วก็จะ ทำไงถึงเป็นสัตถุนันตังสัตถุนัตตังครับ คือลบ หน้า ลบหน้าแล้วก็ นำประกอบหลังไง พอสระหลังลบสระ หน้านำนะเป็นประกอบกับสระเป็นสัตถุนัตตัง ตังนะตัวนี้ก็ เนี่ยนะว่าอยู่เบื้องหลังแปลงนี่คือเป็นวัคคันตะ ยะ ยะนะ เอาฉะนั้นตัวไหนตามมา จาศัพท์เนี่ยอะไร ที่มีวาศัพท์ด้วยนะ วาศัพท์ผมไม่เขียนมาเลย วาศัพท์ตามมาด้วยนะครับวาศัพท์ตามมาด้วย ตาศัพท์ อ๋อมันมองหา ได้ละ โอเคนะครับ ตาศัพท์นี่มีอัต อุตะยะนะ แต่ว่าของลูกศิษย์ที่เขาใช้ ผู้วจนะไง ก็เลยรู้ว่าอื่นด้วย แต่ละ ตัวนี้เป็น หัตถีมองหา ที่สุดครับ เรียกว่าอันตาเปกขะฉัตถี เอามานะครับตามมานะ ตามมาคือให้เขียน เขามองหาไง นั้น ตามมานะไอ้ตัวนี้ไม่ตามมานะเพราะเขามองหา ที่สุดครับ เกี่ยวกัน เป็น ถ้าเรียกวุติก็เป็นปักขิปอนะวุติใส่กันมาเฉย อันนี้แล้วนะ สัตถุนะตัญจาตบทเป็น สัตถุโน อัตตังแล้วก็จากอ่ะตบทครับ สัตถุโนติเอกังปะทังอัตตันติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังสัตถุโนติเอกังปะทังอัตตันติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพังสัตถุโนติเอกังปะทังอัตตันติเอกังปะทังจาติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนะติปะทามิทังสุตันติทัตตพัง มาสับตามมาด้วยนะ บ้าง แปลนะครับอันโต สระที่สุด สระที่สุดสัตถุโนของ สัตถุศัพท์ ยาติ ย่อมถึงอัตตัง เดี๋ยวแป๊บนึงขอโทษ อันโตอันว่าสระที่สุด สัตถุโนจะ ของสัตถุศัพท์และอื่นๆ อื่นๆจาศัพท์มีอัตอวุตะ สุจยะ รอบนะ อันโตอันว่าสระที่สุดสัตถุจะ ของสัตถุศัพท์และอื่นๆ ยาติย่อมถึง อัตตังซึ่งความเป็นอะ นี่ นางวหิในที่นางวิพัตวา บ้างเพราะนั้นมาทั้งสองเลยนะ มาทั้งสูตรเลย อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูตัวนั้นอันโต อันว่าสระที่สุด สัตถุจาสัตถุโนจาของสัตถุศัพท์และอื่นๆยาติย่อมถึงอาตังซึ่งความเป็นอ นางวหิในที่นางวิพัตวาบ้าง บ้างนะ นั้นสรุปแล้วแปลง อุเป็นอะในที่นางวิพัตจาสามิอัตอวุตะ สุจยะรวบรวมในความที่สูตรไม่ได้กล่าวไว้สูตรกล่าว อุของ สัตถุฉะนั้นสามารถ แปลงอุของศัพท์อื่นนอกจากสัตถุได้ครับ อิปิตุเป็นต้น ดูคู่มือ แปลพร้อมกัน อันโตอันว่าสระอันเป็นที่สุดสัตถุโนจาของสัตถุศัพท์และศัพท์อื่นๆ ยาติย่อมถึงอาตังซึ่งความเป็นอาวาบ้างนางวหิในที่ นางวิพัตนะ ชัดเจนนะ สามบทนะฟิลนะไปตัดบทใหม่ๆนะ ตัดบทใหม่ๆ สะสมให้แล้วไม่ดูอ่ะ ตัดให้นะ จากสามีอัตอาวุตะสยะรวบรวมเอาสระที่สุดของปิตุและมาตุเป็นต้นเข้าด้วยนะครับ ดูว่าอะไร ยังไม่จบนะ แปลงอูเป็นอาแล้ว ก็คือ สัตถุหลังสัตถุลงนาง จตุทีวิพัต แยกเนี่ยนะทาออกจากสระอุเพราะนางวิพัตแปลงอุเป็น อะครับอาตมา ทีเค อันเมื่อความเป็นทีฆะกเตถูกกระทำแล้วพิสูจน์ว่า สุนางหิสุจะ ใหม่อีกรอบหนึ่งทีเคคันเมื่อความเป็นทีฆะกเตถูกกระทำแล้วด้วยสูตรว่า สุนางหิสุจะสถานังครับสำเร็จเป็นสถานังนะ เขาไม่บอกนะรวมไม่บอก รู้กันครับ แต่ติดคอน อะไรที่ว่า ลำบากนะฟิวนะ สถานังที่ทำแล้วนะ ทำอีกรอบหนึ่ง สัทธานังศัพท์เดิมคือสัตถุรังสัตถุรงนางจุติวิภัตด้วยสัมปทานิจตุถีแยกพยนาถาออกจากสระอุด้วยปุพพมาโทติตามาสารังสาเรนวิโยชะเยเพราะนางวิภัตแปลงอุเป็นอาด้วยสัตถุนาตันจะเพราะนางวิภัตทีฆาอาเป็นอาด้วยสุนางหิสุจะนำพยนาถาไปประกอบกับสระอาด้วยนาเยปรังยุเตสาเรรูปเป็นสัทธานังแปลว่าแก่พระศาสดาทั้งหลายเพื่อพระศาสดาทั้งหลายต่อพระศาสดาทั้งหลายสัทธานังศัพท์เดิมคือสัตถุรังสัตถุรงนางจตุถีวิภัตด้วยสัมปทาเนจตุถีแยกพยนาถาออกจากสระอุด้วยปุปมาโทติตามะสารังสาเรนวิโยชาเยเพราะนางวิภัตแปลงอุเป็นอาด้วยสัตถุนาตัญจาเพราะนางวิภัตทีฆาอาเป็นอาด้วยสุหินางสุจานำพยนาถาไปประกอบกับสระอาด้วยนะเยรังยุเตสาเรรูปเป็นสัทธานังแปลว่าแก่พระศาสดาทั้งหลายเพื่อพระศาสดาทั้งหลายต่อพระศาสดาทั้งหลาย